เอาละครับหลังจากที่ดาวน์โหลด Image มาจากตัวเว็บของ RetroPie แล้วนะครับ ก็มาเขียน Image ลง microSD กันนะครับ ถ้าในกรณีที่เป็น Windows นะครับ น้องๆใช้ Windows อยู่นะครับ ให้เข้าไปที่เว็บของ Raspberry Pi นะครับ เข้าไปนะครับ เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ไปดูที่ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จก็มาดูตรงนี้ครับ Image Installation Guides นะครับ แล้วก็ในกรณีของ Windows นะครับ ก็ให้อ่านแล้วก็ทำตามที่เห็นนะครับ ก็มีปัญญาใช้ คอมพิวเตอร์เป็นแล้วนะครับ แค่นี้ก็ควรที่จะทำได้นะครับ เดี๋ยวทางผมจะเน้นไปทาง เรื่องการการเขียน Image ใน Linux นะครับสำหรับใครใช้ใครใช้ Windows ก็ ทำตามนี้ไปนะครับ แล้วก็ข้ามไปสู่เรื่องการใช้งานเลยนะครับ